ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นิชาจะมานำเสนอ หน้าถังสักทองเก่านะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ลวดลายสวยจริงๆนะคะ อ่า นี่นะคะ นะคะ ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะคะ หน้าสิบสามแล้วก็หน้าสิบสองนะคะ อ่า ทั้งหมดมีอยู่สิบสองแผ่นนะคะ หน้าถังนะคะสิบสองแผ่นสวยๆเลยนะคะ หนานิ้วนะคะ หนานิ้วเต็มๆนะคะ ความสูงสองเมตรสิบนะคะ สวยงามมากๆ ทั้งหมดมีสิบสองแผ่นนะคะ นะคะ อันนี้ความหนานะคะ นะ หนานิ้วนะคะ โอเคนะคะ ส่วนความงาม ดูนะ ดูความงาม ระดับนางงามจักรวาลนะ อันนี้ระดับนางงามจักรวาลไม้ร้อยนะคะ ไม้แผ่นเดียวนะคะสำหรับหน้าถังของเรานะคะ อ่า สวยๆเลย เดี๋ยวนิชาจะ นำเสนอราคาไปนะคะ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้านะคะ ท่านใดสนใจก็ อ่า สนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ดูนะคะ ดูลวดลายข้างหลังกันก่อนนะคะ เป็นไงคะ อ่า สวยงามนะคะ ไม้เก่ามากๆนะคะ หลังนี้นะคะ นี่นะคะ ดูข้างหลังกันนะคะ เป็นไงคะ จะมีแตกอยู่นิดนึงคือ แผ่นเดียวนะคะ แผ่นนี้นะคะ อ่า นะคะ เอาไปซ่อมมันก็สวยนะคะ นิดเดียว นอกนั้นไม่มีแตกเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ สำหรับชุดนี้ อ่า ชุดนี้ ชุดนี้เดี๋ยวเราก็อาจจะจัดไปในราคา อ่า เดี๋ยวนิชาขอคิดหน่อยนะ ยังไงก็ติดตามกันแล้วกันนะคะ นะ เดี๋ยวนิชาจะ อ่า ส่งราคานะคะ รับรองลูกค้าเอาไปได้ก็แล้วกันนะคะ หน้าถังชุดนี้นะคะ สวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ